คลิปนี้เป็นคลิปการใช้งานโปรแกรม smartbiz payroll ตามกรณีศึกษา ก่อนอื่นไปป้อนรายละเอียดข้อมูลของบริษัทจาก case study ตรงนี้เป็นบริษัทดีและเก่งจำกัด เลือกไปที่ฐานข้อมูลแล้วก็ดูเพิ่มแก้ไขรายชื่อบริษัท ตอนนี้เรามีบริษัทดีและเก่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกำหนด เข้าไปที่เมนูหลัก เมนูเมนูหลักไม่ขึ้น อ่ะ เมนูหลักขึ้นมาแล้ว บอกให้เลือกเกี่ยวกับข้อกำหนด ข้อกำหนดใช้ในระบบเงินเดือน ข้อกำหนดระบบเงินเดือน เลือกตัวนี้ ขึ้นหน้ากำหนดค่าประจำระบบเงินเดือนสาขาสำนักงานใหญ่ กดโอเค ตอนนั้นมาลงรายละเอียดตามที่หนังสือให้ไว้ ชื่อผู้จ่ายเงินคือนาง นางสาว งามจริง ดีพร้อม นางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งเป็นบัญชีการเงิน รหัสส่งธนาคารคือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เอาใหม่ รหัสบริษัทส่งธนาคารคือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เก้า สาขารหัสสาขาเว้นไว้ เลขที่บัญชี เลขที่บัญชีคือ สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด หนึ่ง ศูนย์ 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 ขีด หนึ่ง แล้วก็มาดูว่ารหัสบริษัทกองทุนก็คือ เลขประกันสังคมบริษัท หนึ่ง ศูนย์ ขีด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด ขีด หนึ่ง ทะเบียนการค้าข้ามเลขประกันสังคมก็เลขเดิม หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ลำดับสาขาเท่ากับ ศูนย์ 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 หากเงินสมทบเป็น Y คำนวณเป็น Y รหัสรับผิดชอบคือ ศูนย์ เก้า ชื่อคือพื้นที่ เก้า ลำดับ ศูนย์ ศูนย์ ลงผู้ลงนามนำเงินสมทบก็นางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งบัญชีการเงิน แล้วก็เลขรหัสประจำตัวประชาชน สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ชื่อที่สองไม่มี โอเค ชื่อไม่มีก็ไปดูหน้าที่สอง มีรายละเอียดอะไรต้องลงบ้าง Tax Partner โจทย์ โจทย์ไม่ได้ให้ไว้ ไปหน้าที่สาม คำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายใส่หนึ่งถูกต้อง คำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายเฉพาะงวดใส่ Y ถูกต้อง ลำดับถัดมา คำนวณเงินกองทุนใส่ Y ถูกต้อง นำค่าลดหย่อนทุกอย่างมาหักภาษีใส่ Y เรียบร้อย ตรงนี้คือคำนวณให้เว้นว่างไว้ แล้วก็เงื่อนไขการหักภาษีใส่หนึ่งถูกต้อง ต่อมาการ การปฏิเสธในระบบเงินเดือน โอเค ให้ใส่ศูนย์หรือให้ใส่ว่างตรงนี้ใส่หนึ่งโอเค เงินเดือนใส่ Y ภาษีใส่ Y ประกันสังคมใส่ Y ทุกอย่างใส่ Y หมดเป็นที่เรียบร้อย มาหน้าที่สี่จำนวนวันที่ทำงานเฉลี่ยทั้งปีคือ สองหกหก ถูก สามสิบ ต่อวัน ถูก เฮ้ย สามสิบ ต่อเดือน ถูก แปด ชั่วโมงต่อวัน ถูก แปด สิบสอง สิบสาม และ สิบเจ็ด และ หนึ่ง ห้า สามสิบ หก สาม และ Y มาดูหน้าที่ห้า หน้าที่ห้าคือกรณีพนักงานลาหยุด โอเค จำนวนวันต่องวดการจ่ายแบบ หนึ่ง งวดต่อเดือน สามสิบ วัน ได้ข้อมูลตามนี้แล้วเนี่ย กด เอฟ สิบ บันทึก ตรงนี้ก็จะได้กำหนดระบบเงินเดือนเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเปิดมาอีกทีก็จะเป็นหน้านี้เลย แค่นี้ก็จะจบรายการที่หนึ่ง